สวัสดีครับ พบกับ EngineerStory นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาติดตามเรื่องของการแก้ไขเสาเข็มเยื้องศูนย์นะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับที่เราได้มีการตรวจสอบ เสาเข็มนะครับ พบว่ามันมีเสาเข็มที่เยื้องศูนย์นะครับ วันนี้เราจะแนะนำนะครับวิธีการแก้ไข ในกรณีที่เกิดเสาเข็มเยื้องศูนย์สำหรับเสาเข็มเดี่ยวนะครับ
มีหนึ่งฟัน
ก่อนอื่นเราจะต้องมาทำความเข้าใจในเรื่องของ ระบบการถ่ายแรงของอาคารก่อนนะครับสำหรับการถ่ายน้ำหนักของอาคารนะครับ น้ำหนักทั้งหมดเนี่ยมันจะถูกถ่ายนะครับ มันจะรวม กันแล้วก็ถ่ายลงไปที่เสานะครับ ซึ่งเสาชั้นสุดท้ายที่ไปเชื่อมต่อกับฐานรากนะครับ เราจะเรียกว่าเสาตอม่อนะครับ น้ำหนักจะถูกถ่ายผ่านเสาตอม่อนะครับ แล้วก็ จะถ่ายลงไปที่เสาเข็มนะครับ ผ่านฐานรากนะครับ สำหรับเสาเข็มเดี่ยวนะครับ น้ำหนักจากฐานรากนะครับ หรือน้ำหนักจากเสาตอม่อเนี่ยมันจะถ่ายตรงๆลงไปที่เสาเข็มเลยนะครับ เพราะว่าเสาเข็มมีแค่ต้นเดียวนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันเกิดการเยื้องศูนย์เกิดขึ้น หมายความว่าศูนย์ ของแรงเนี่ยมันไม่ตรงกันนะครับ ซึ่งผลที่เกิดขึ้นคือมันอาจจะทำให้ ฐานรากเนี่ยมันเกิดการหมุนนะครับ เมื่อฐานรากเกิดการหมุนเนี่ยครับ มันจะไปบิดเสาเข็ม ซึ่งอาจจะทำให้เสาเข็มนั้นมันหักได้นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขปัญหาของเสาเข็มเยื้องศูนย์ก็คือ เราจะต้องหาวิธีให้แรงเนี่ย ที่มันไม่ตรงกันเนี่ย มันมาตรงกันให้ได้นะครับ ก็คือจะต้องมีตัวช่วยถ่ายน้ำหนัก จากเสาตอม่อที่มันเยื้องกัน ให้มันถ่ายให้มันรับจากตอม่อแล้วก็ส่งต่อไปที่เสาเข็มอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับชิ้นส่วนของโครงสร้างที่ จะนำมาใช้ในการถ่ายแรงนะครับ ในแนวนอนเนี่ย มันก็คือคานนะครับ เพราะว่าคานเนี่ยมันวางตัวในแนวนอนนะครับ ซึ่งมันจะสามารถช่วยในการรับแรงดัดได้นะครับ ทีนี้เนี่ยการที่เราจะถ่าย น้ำหนักไปให้ตรงศูนย์เสาเข็มได้เนี่ยตอนนี้ เสาเข็มกับตัวเสาตอม่อมันไม่ตรงกัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้เสาตอม่อเนี่ย มันไปอยู่ในศูนย์กลางของเสาเข็ม วิธีการก็คือเราจะต้องขยายขนาดของเสาตอม่อ ให้ center ของเสาตอม่อนั้นไปอยู่ในศูนย์กลางของเสาเข็มนะครับ เช่นเดียวกับฐานรากนะครับ เพราะว่าขนาดฐานรากเดิมถ้าเราวางลงไปในตำแหน่งเดิมเนี่ย มันจะติดเสาเข็มนะครับ เราก็ต้องขยายฐานรากนั้น ให้ศูนย์กลางของฐานรากเนี่ยไปอยู่ในศูนย์กลางของเสาเข็มเช่นเดียวกันนะครับ วิธีการขยาย ขนาดของฐานรากกับเสาตอม่อนั้นเนี่ย ก็คือว่าเราจะยึดให้ศูนย์กลางของเสาเข็มเนี่ย เป็นศูนย์กลางของฐานรากและเสาตอม่อใหม่นะครับ โดยเราจะขยายขนาด ของฐานราก และเสาตอม่อเนี่ย ให้ศูนย์กลางนั้นนะขยับ ไปให้ตรงกับศูนย์กลางของเสาเข็มนะครับ วิธีการคิดระยะของฐานรากนะครับ แล้วก็เสาตอม่อเนี่ย ก็คือเอาระยะ เยื้องศูนย์นะครับ บวกกับ ขนาดครึ่งหนึ่งของฐานรากหรือเสาตอม่อนะครับ ก็จะได้ระยะครึ่งหนึ่งของขนาดของฐานรากหรือเสาตอม่ออันใหม่นะครับ แล้วเราก็คูณ2เข้าไป ก็จะเป็นขนาด ของฐานรากหรือเสาตอม่ออันใหม่นะครับ เดี๋ยวดูรูปภาพประกอบนะครับ จะได้เข้าใจนะครับ ยกตัวอย่างนะครับของเคสนี้นะครับ ระยะเยื้องศูนย์ของ เสาเข็มนะครับ ที่เยื้องใหม่ก็คือ เยอะที่สุดเราเอาค่าเยื้องศูนย์ที่เยอะที่สุดนะครับ ด้านที่เยอะที่สุดก็คือ 15 เซนติเมตรนะครับ เราเอาไปบวกกับระยะครึ่งหนึ่งของฐานรากนะครับสำหรับกรณีของฐานราก ของเราเดิมฐานรากเราครึ่งหนึ่งฐานรากเราขนาด 70 เซนครึ่งหนึ่งก็คือ 35 นะครับ แล้วก็ 35 บวกกับ 15 ที่เป็นระยะเยื้องศูนย์นะครับ เราก็ได้เท่ากับ 50 เซน 50 เซนก็คือระยะครึ่งหนึ่งของฐานรากนั่นเองนะครับ เราก็คูณ 2 เข้าไป เราก็จะได้ขนาดของฐานรากที่จะขยายไปก็คือ 1 เมตรนะครับ เราก็จะได้ขนาดของฐานรากเป็น 1 เมตร 1 เมตร นะครับ เช่นเดียวกับเสาตอม่อก็เหมือนกันนะครับ เสาตอม่อเดิมเนี่ยขนาด 25 เซนติเมตร ครึ่งหนึ่งก็คือ 12.5 เซนติเมตรนะครับ เรา 12.5 นะครับ ไปบวกกับ ระยะเยื้องศูนย์นะครับ ก็จะได้ 27 เซนครึ่ง อันนี้ก็คือขนาดครึ่งหนึ่งของเสาตอม่อนะครับ แล้วก็คูณ 2 เข้าไป ก็จะกลายเป็น 55 เซนครับ ก็คือเราก็จะได้ขนาดของเสาตอม่อใหม่ ที่ 55 คูณ 55 เซน เสาตอม่อนี้กับฐานรากที่ขยายใหม่ ก็จะมีศูนย์กลางที่ตรงกันนะครับ ทีนี้สิ่งที่เป็นผลต่อเนื่องตามมาที่จะต้องทำก็คือ เมื่อขนาดของฐานราก แล้วก็เสาตอม่อใหญ่ขึ้นนะครับ เราก็จะต้องมีการเสริมเหล็กใหม่นะครับ อย่างเหล็ก หลักนะครับของเสา ตอม่อนะครับ เราก็ต้องมีการคำนวณแล้วก็เพิ่มเหล็ก ของเสาเข้าไปนะครับ แล้วก็ คิด ขนาดของปลอกใหม่นะครับ ตามขนาดเสาที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เช่นเดียวกับฐานรากนะครับ เราก็ต้องมีการ ใส่ ตัวเหล็กเมนเข้าไปนะครับ วิธีการใส่ก็คือเราก็ใส่ เพิ่มไปให้ระยะห่างกัน ของเหล็กเนี่ยเท่าเดิมนะครับ ตามขนาดของฐานรากที่ขยายขึ้นไปนะครับ เหล็กปลอกก็เหมือนกันนะครับ ก็ขยายตาม ขนาดของฐานรากที่ขยายไปเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ เราก็เอา ค่าระยะเยื้องศูนย์เนี่ยไปคำนวณค่ากำลังนะครับ ที่ เกิดขึ้นจากระยะเยื้องศูนย์นะครับ แล้วก็เอาไปเสริมเหล็กนะครับ ไปใส่ไว้ที่คานนะครับ ให้เหล็กตัวที่เราเสริมเข้าไปใหม่ตัวนี้นะครับ เป็นตัวรับแรงที่เกินขึ้นมานะครับ เราก็จะได้ภาพที่เห็นว่า น้ำหนัก ของเสาถ่ายลงมาที่คานนะครับ คาน ที่เรามีการเสริมเหล็กเพิ่มเข้าไปนะครับก็เป็นตัวที่ถ่าย น้ำหนักลงมาที่เสาตอม่อที่เราขยายแล้ว มันก็จะถ่ายแรงลงไปที่ศูนย์กลางของเสาเข็มผ่านฐานรากที่เรามีการขยายไปเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับวิธีการทำงานก็คือ เราลง เสา ฐานรากลงไปตามเสาเข็มอันใหม่นะครับ ซึ่ง ฐานรากอันนี้มันก็จะอยู่ใน center ของเสาเข็มแล้วนะครับ แล้วเราก็ตั้งเสาตอม่อที่เราขยายใหม่นะครับ เป็นเสาตอม่อใหม่ ลงไปมันก็จะอยู่ศูนย์กลางของเสาเข็มเช่นเดียวกัน แต่มันจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ โดยเหล็กของเสาตอม่อก็จะไปจบอยู่ที่หลังคานนะครับ แล้วเราก็จะ ใส่เหล็กคาน ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ที่มีการ คำนวณเพิ่มน้ำหนัก จากเสาเข็มเยื้องศูนย์นะครับ เราก็จะใส่เหล็ก ในส่วนของฐานรากเพิ่มขึ้นไป แล้วสุดท้ายนะครับ เสาของอาคารที่ขึ้นไปรับน้ำหนักชั้น2หรือชั้นถัดๆขึ้นไปนะครับ เราก็จะวางฝากไว้ที่คานนะครับ ก็จะจบกระบวนการขั้นตอนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นภาพว่า น้ำหนักของตัวอาคารถ่ายลงมาที่เสา เสาเนี่ยก็จะถ่ายลงที่คาน คานก็จะถ่ายลงไปที่เสาตอม่อ แล้วเสาตอม่อก็จะถ่ายจบลงไปที่เสาเข็มได้นะครับ
ครับทีเนี้ยของฐานรากตัวนี้มันมีระยะเยื้องศูนย์ทีนี้พอมันเกิดการเยื้องศูนย์เนี่ย คือเสาเข็มเนี่ยถูกออกแบบมาให้รับแรงในแนวกดอย่างเดียวคือแนวแกนอย่างนี้เท่านั้นมันไม่ได้ออกแบบมาให้เกิดไม่ให้รับโมเมนต์เพราะว่าถ้าเกิดมันเกิด การรับโมเมนต์ก็คือเกิดการหมุนเนี่ยเข็มมันอาจจะหักได้ นะครับ ทีนี้เนี่ย หลักการก็คือเราจะต้องให้ตัวเสาเข็มเนี่ย มันอยู่ center เดิม ของแรงนะครับ วิธีการก็คือเราต้องที่ผู้แบบเขาแนะนำก็คือหนึ่ง อันแรกก็คือให้ขยายฐานรากออกนะครับ เนี่ยจากเดิม center ตรงนี้คือถ้าเราใส่ ฐานรากเหมือนเดิมเข้าไปเนี่ย มันจะติด มันจะใส่เข้าไปไม่ได้เพราะว่าตัวฐานรากเนี่ยมันเพราะว่า ตัวฐานรากจริงๆอ่ะมันต้องอยู่ตรงนี้ ตามแกนนะมันอยู่ตรงนี้ถ้าเราใส่ระยะเดิมเข้าไปมันจะติด ทีนี้วิธีการก็คือเราต้องขยายฐานรากออกไปเพื่อให้มันอยู่ใน ฐานรากเพื่อให้ตัวเสาเข็มเนี่ยมันอยู่ศูนย์กลางของฐานรากอย่างของเราเนี่ยมัน ตัวของ ฐานรากเนี่ยมัน70เซน ครึ่งหนึ่งเดิมเนี่ยครึ่งหนึ่งมันก็คือ35เซนทีนี้มันเยื้องออกไป15เซนอย่างนี้ จริงๆฐานเนี่ยจริงๆฐานรากตรงเนี้ย จาก center ไปมันต้องอยู่35เนาะ เนี่ย มันก็อยู่อย่างนี้แหละแนวเนี้ยมันอยู่อย่างนี้ นะครับแต่ถ้าเราวัด35มาจาก center อันเนี้ย มันอยู่ตรงนี้ซึ่งมันติดเนี่ยมันจะใส่ไม่ได้ นะมันจะใส่ฐานรากเราจะใส่เหล็กไม่ได้มันติดฐานรากมันจะอยู่ตรงนี้ วิธีการก็คือก็ต้องขยายมันออก ขยายมันออกโดยที่ ขยายออกแล้วเนี่ย ให้เข็มเนี่ยมันอยู่ใน center โอ้บาดมือเลยต้องระวังนะนี่
อุ้ย
ทีนี้ อันเนี้ยเดิมทีเนี่ย center มันอยู่35ใช่ไหมครับอย่างเงี้ย35แล้วมันเยื้องมา15เนี่ยมันก็คือ center ของเข็มเนี่ย center ของฐานรากเนี่ยมันจะกลายเป็น50เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำฝั่งนี้มา50ด้วยเพื่อให้มันอยู่ใน center เหมือนเดิมเนี่ยเราก็ต้องขยายตรงนี้เป็น50เหมือนกันเพราะฉะนั้นฐานรากอันนี้มันก็จะกลายเป็น1เมตรจาก70ก็ขยายเป็น1เมตร เสาตอม่อก็เช่นเดียวกัน เราก็ต้องจากเดิมที่เป็น25 25ครึ่งหนึ่งคือ 12.5 เราก็ต้องบวกเข้าไปอีก15เซน คือรวมแล้วว่าเสามันจะกลายเป็น55เซน
อืม
55เซนตัวของตอม่อแล้วก็ขยายตามโดยที่พอมันขยายออกมาเนี่ยมันก็จะมารับตัวเสาที่อยู่ในแนวนี้ได้พอดีเหมือนเดิม แต่พอเสามันอยู่นี่เดี๋ยวเราก็ขยายเสาออกมาเพื่อให้มันสามารถรับ แนวคาน กับเสาของต่อเสาที่อยู่ใน grid line จริงๆเนี่ยอีกทีหนึ่งทีนี้ระยะเยื้องศูนย์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะออกแบบคานตัวนี้ใหม่คานช่วงนี้ใหม่เพื่อให้มารองรับ โมเมนต์ที่เกิดขึ้นจากการเยื้องศูนย์อันนี้เดี๋ยวผู้แบบเขาก็จะไป ออกแบบแล้วก็ดีไซน์คานอีกทีหนึ่งอันนี้เบื้องต้นวิธีการก็คือก็จะแก้แบบนี้ ทีนี้ พอขยายใหญ่ขึ้นไอ้ตัวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นจาก6ก็จะกลายเป็น8เป็น7นะก็ขยายเพิ่มอีกก็จะเพิ่มเหล็กเข้าไปอีก จาก6ก็จะกลายเป็นด้านละ7เส้นอย่างเงี้ยนะครับ นะเดี๋ยวไปดูเสาที่ จาก25เซนจากตอม่อ25เซนมันจะกลายเป็น55เดี๋ยวไปดูเสาอันนู้นนะครับนี่เหล็กเสาตอม่อของฐานที่มีการเยื้องศูนย์นะครับเนี่ยจาก เหล็กแบบนั้นนะขนาด25 25แบบนั้นนะกลายเป็นแบบนี้คือ25 25กลายเป็น55คูณ55เพราะว่ามันต้องขยายเพื่อให้ไปรองรับ กับตำแหน่งของเสาแล้วก็คาน ที่อยู่ใน grid line จริงนะครับมันก็จะกลายเป็นขนาดแบบนี้ เนี่ยเขาก็จะมีเสริมเพิ่มขึ้นมา เนี่ยเพิ่มกลายเป็น8เส้น4 d 6ก็จะกลายเป็น8เส้นแล้วก็เพิ่มปลอกเข้าไป เพิ่มปลอกรัดเพิ่มเข้าไปอย่างนี้ อันนี้ก็คือเราจะเสริม ให้เป็นตอม่อไปจบที่คาน ไปจบที่คาน แล้วก็ให้คานเป็นตัวรับโมเมนต์ที่เกิดขึ้นจากการเยื้องศูนย์ เสร็จแล้ว ก็จะตั้งเสาของชั้นหนึ่งขึ้นไปชั้นสองตามปกติตามตำแหน่งของมันได้ ก็คือจะต่อก็คือจะให้เหล็กเสาของอาคารไปวางบนคาน ไปวางบนคานขึ้นไป แล้วน้ำหนักก็จะถ่ายลงคานคานก็จะไปถ่ายลงเสานี่อีกทีหนึ่งแล้วค่อยไปถ่ายลงฐานรากแบบนี้ ครับประมาณนี้ ตามที่อยู่ ในคลิปอธิบายเรื่องของ วิธีแก้ไข ฐานรากเยื้องศูนย์ นี่ดูดิถ่าย ไปเริ่มเลย